นั่นแหละ เออ เอาไปเผา เอา ถือหลายมันหนักตั๊ว ถือหนักก็ไม่ดี ขยี้ใบ ขยี้ใบ มองบวก <laughs> มองบวก ต้องมองบวก <laughs> มื้อนี้ Laksamon ออกมานาเด้อจ้า มาหาหน่อไม้ หยัง จะไปเฮ็ดข้าวต้มมัดบ่ ไปกอพุ้น กอพุ้น กอพุ้นมันหลาย มื้อนี้พ่อบ้านลงมือเอง น้อยโพด หาย่างอ้อม มื้อนี้ใส่รองเท้ามาบ่มาตรฐานปานใด จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้ย นู่นนู่น ข้างใน ข้างใน หักลงมา
ไหน
นั่นแม่
เห็นแล้ว
เอามาสองหน่อเลย ฝั่งพุ้นกับแม่น หักลงมาสองหน่อ โอ้โห เออ บ่แม่น อีกหน่อหนึ่ง ฟากพุ้น ฟากถัดไป บ่ มันสูงแล้ว นั่นแหละ เออ เอาไปเผา
เอาซะแม่
เอา นั่นอีกหน่อหนึ่งข้างใน บ่เห็นอีก
นี่บ่
เอาใส่ มันยาวเกินไป แม่ก็ได้ไปฮ้อน เอามาก่อนนี่ เอาอยู่หน่อน่ะ เอามันเห็นหน่อกว่ากันเนาะ ยุงกัดหน้า หน่อไม้อยู่นาเด้อจ้ะพี่น้อง ก็มีหลายกออยู่ฝั่งนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็ไปต้มกินนำแจ่วบองหั่นล่ะ เจ้าบ้านลงมือเองเลยค่ะ นี่ โอ้ย ขึ้นกระทั่งฮาก สับฮากมันออกแน่ เอา โอ้ย เอาสับสูงๆ แน่ เออ
จับหน่อยๆ
อ้าว บ่เอาบ่นี่ ก้มลงได้มีหยัง ได้คำหนึ่ง โอ้ เสียงฟ้า โอ้ย เกือบ มื้อนี้ก็มาถอนหญ้าออกจากต้นกระเจียวได้หน่อยหนึ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆ มาถอนให้เนาะ บางทีอาจจะเอาเกี่ยวมานำเด้อค่ะ เพื่อที่จะมาเกี่ยวหญ้าออกให้เขาซะก่อน ให้มันสั้นซะก่อนเนาะค่ะ ก็จะได้ถางออกง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กระเจียวออกดอกเยอะมาก แต่ว่ามันแห้งแก่แล้วเนาะค่ะ นี่นะคะ ให้ชมเด้อ ให้ชมเฉพาะที่ Laksamon ได้ถอนออกให้เขาเนาะ ถอนหญ้าออกให้เขา ตอนนี้ก็เมื่อยหลายเด้อค่ะ เมื่อยคักเมื่อยแน่ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ Laksamon นำแน่เด้อค่ะ คลิปนี้ Laksamon ก็ขอบ๊ายบายทุกท่านเด้อจ้า